สวัสดีครับพี่น้องทางฝั่งลาวบอมโอนกัมพูเชีย แล้วก็ทางทางประเทศน้ำด้วยครับผม พบกับป้าหมีกินแซ่บช่องป้าหมี Channel นะครับ <laughs> นี่เลย ลวกปลาหมึกกุ้งสะดุ้ง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรปลาแดกครับผม <laughs> นี่เลยนะครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับลุยเลย <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ผักมีตำระ <laughs> กับผักกระจร สุดยอด อือหือ ใส่มิดนะครับผม อืม แนวแนวแนว
ถ้าใจหาย
อืม สุดยอดเลยปลาหมึกยักษ์ครับผม <laughs> มอมอบอบโอน อาโฮปปลาหมึกสนอตั้งออกเนี่ยบ้านี่เลย ว้าวบิแต่จะจะมอง
เอา
Okay, my friend, come to eat together. Which one you see? Very big. <laughs> Mm-hmm. And also this one. Mm-hmm. เข้ากันเข้ากัน ลองเฮ็ดเบิ้งนะครับพี่น้องอย่างนี้เลย น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรปลาแดก กินกับมะระขี้นกหรือมะระ ขี้นกเกษตรก็ได้ครับผม อืม อันนี้มีผักกระจรน้ำ โอ้โห ผักกระจรหวาน อืม อืม รสชาติสุดยอดอืมสุก อืม ทำไมสุกหมดแล้ว
ข้างหลัง ข้างหลังมันถูกข้างหลัง เออ
อืม สุดยอด แซ่บอีหลี อืม อือหือ สามหมื่นนะบองโอน โอ้โหสุดยอดเลยบ้างอืม อือหือ มีกระเทียมน้ำ อือหือ หอม มีผักกระจรน้ำนะครับ อือหือ กระเด็นใส่หน้าเจ้าของ <laughs> อือหือ เนื้อขาวจุเลยครับผม อืมกรอบดี
กระดูกมัน
อืม เสียงมะระ อือหือ มีแต่ลูกใหญ่ๆ อืมเข้ากัน กระดูกมันกรอบดีนั่นเนี่ย อืม ขมอำลำ น้ำจิ้มซีฟู้ดออกเผ็ด ดับกลิ่นบ่ได้ เออดับเผ็ดบ่ได้นี่ อื้อหือ สุดยอด เผ็ดจะแซ่บ อื้อหือสุก เผ็ด นี่เลย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ